มึงเคยดูรายการคนอวดผีปะช่วงล่าท้าผีอะ ไอ้บ้านไหนอะนะที่ว่าเฮี้ยนๆพวกกูสามคนอะย่ำมาหมดแล้ว
ผมกลัว
มึงกลัวอะไร
พวกมึงรู้ปะว่าทำไมอาคารเรียนเนี้ย
มันถึงเฮี้ยน มันมีรุ่นพี่ของเราอ่ะมันเรียนเก่งมากแต่แม่งเสือกเอ็นไม่ติดมันก็เลยคิดสั้น
กะโหลกแม่งอ่ะยุบมาข้างกันนะเว้ย
พิการด้วยวะ
ตายไอ้สัตว์ตาย
แต่ที่กูเคยได้ยินมา มันมีอาจารย์ฆ่ากันตาย แต่ถ้าวันไหนนะเว้ยแรมแปดค่ำก็จะมีคนเห็นอาจารย์คนนั้นอ่ะเดินวนเวียนอยู่รอบตึก
ผีอ่ะไม่ไม่มีจริงหรอกแต่กูจะพาพวกมึงอ่ะเข้าไปพิสูจน์ เฮ้ย ไอ้ผีตัวไหนอ่ะที่ว่าเฮี้ยนๆอ่ะ ถ้ามีอ่ะก็ออกมาดิกูมาเตะมันให้กิ้งเลย
พวกมึงอยากเจอกูนักใช่ไหม
มึงฆ่าตัวตายทำไม
กูผิดหวัง
มึงเลือกคณะอะไรคะ
แพทย์ศิริราช
และอันดับสามล่ะ
แพทย์มช
มึงได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่วะ
หนึ่งจุดสอง
ถ้ากูเป็นมึงนะเว้ยกูฆ่าตัวตายตั้งแต่เกรดออกแล้วโอ้ยควาย
กล้าดียังไงถึงมาท้าลองดีกับฉัน เด็กที่ไม่เคารพครูบาอาจารย์อย่างเธอสมควรตาย
แล้วมึงอ่ะได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่
ศูนย์จุดห้าแปดเว้ย
ไม่ต่างกันพวกมึงไปอยู่กับกูกันเถอะ